สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กันในช่องเพลินจัง channel นะคะทุกคน เย้ วันนี้น้องเพลินพาทุกคนมาเล่นด่านน้องเหมียวกันนะคะทุกคน เดี๋ยวนะน้องเพลินขออนุญาตแต่งตัวกัน น้องเพลินจะโอ้โหหัวโล้นอะ น้องหัวโล้นน่าสงสารเลย ไป ทรงผมไหนดีอะ โอ้โห ทรงผมนี้สวยอะชอบ เฮ้ยขวดน้ำอะไรอะ ให้มีให้เลือกชุดด้วยนะทุกคน น้องเพลินชุดอะไรอะน้องเพลินชุดใส่แบ๊วน้องเพลินใส่แบ๊วน้องเพลินใส่แบ๊ว แล้วก็มีขวดอะไรไม่รู้ อันนี้สำหรับผู้ชาย มีอันนี้ด้วย โอ้โห ฉันคือผีไรนอ เอา เย่ไปโดนปุ่มลบหน้า การลบหน้าเนี่ยยากยาก โอเค เรียบร้อยนะทุกคน น้องเพลินจะรีบกระโดดไปตรงนู้นกันดีกว่า โอเค แล้วก็น้องเพลินจะไม่ใช้ item น้องเพลินจะไม่โกง อันนี้เป็นด่านน้องเหมียวนะคะ เป็นด่านอบี้เหมือนกัน นี่นะทุกคน แล้วก็จะกระโดดไปนะ โดดไปเรื่อย นี่น้องแมวถือแซนด์วิชด้วยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เรียกว่าอะไรนะอ้าจะตกเกือบตก นี่เป็นน้องแมวหน้านี้ด้วย ตลกอ่ะ อ้าว ทุกคน มันไปต่อไม่ได้ จะไปไง อย่าบอกนะว่ามันเดินได้ ทุกคน ทุกคน ทุกคนน่ากลัว ไปดีกว่า อันนี้คือมันเสียวมากเลยที่มันล่องหน อ้าว เฮ้ย มันโกงนี่หว่า จ้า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  โอ้จ้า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  โอ้ ฝึกอยู่ฝึกอยู่จ้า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  ไปไม่ได้อีก เฮ้ย ขึ้นไป อันนี้น้องเพลินก็เล่นไม่เป็นเอ้ย เอาเฮ้ย ไม่นะ เอาอ้าวช่วยด้วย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  เฮ้ย เพื่อนอย่าดัน เพื่อนอย่าดันอ่ะ เพื่อนผลักอ่ะทุกคน อย่าใจร้ายกับเขาดิ เขาเพิ่งเคยเล่นเองนะ เออมีน้องเหมียวใส่อันนี้ด้วย แน่ใช้ความเร็วมากเกินไปก็ตกได้นะ นี่แหละ ทำคนอื่น อยู่ดีก็ผลักเขา เขายังไม่ได้ทำอะไรผิด อยู่ดีเร่งความเร็วเฉยเลยอ่ะ อีได้แล้ว ก็มาถึงน้องเหมียวตัวนี้แล้วก็กระโดด <laughs> น้องเหมียวร้องเพลง หนึ่งนี้ก็เสียวนะทุกคนลาลาลาเฮ้ยเกือบ ไม่รู้ว่ามีช่องด้วย เอ้ย Trick or treat ใช่ไหม Happy Halloween โหในบันในการ์ตูนนั้นนี่นะ เจ้าเจ้าเจ้ากระโดดลงไปกระโดดกระโดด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  โอ้เซรามูนเซรามูน เซรามูนหน้าน้องดี โอ้โหน้องเหลี่ยมน้องแมวเหลี่ยมหวัดดี ด่านแมวเล่นง่ายๆนะทุกคนน้องเพยเป็นเด็กอยู่น้องเพยก็เล่นด่านง่ายๆไป เจ้าอ๋อฮอฮอเจ้าปะเจ้าฮอ กระโดดเยอะ เอ้ยอะไร โอ้มีอันนี้ให้เลือกด้วยนะทุกคน ถ้าเลือกอันผิดคือมันล่วงหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ล่วง น้องเพลจะเลือกอันถูกไปก่อน เดี๋ยวน้องเพลค่อยเลือกอันผิดละกันนะถ้าน้องเพลไปถึงเส้นชัยแล้วไปยากเหมือนกันนะ กลัวจังเลยคือเฮ้ยเราจะมีช่องเอาเพื่อนโกงเพื่อนอย่าใช้ item ดิ ถ้าใช้ item อ่ะทุกคนเพื่อนโกงเฮ้ยเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเพื่อนอย่าดัน ก็บอกว่าอย่าดันเพื่อนก็ชอบดันเนาะ โอ้ มีอีกมีอีก โอ้เราต้องไปตรงขนปุกปุยของน้อง อ๋อพี่สาวค่ะไม่รอหนูเลยอ่ะหนูไม่เป็นเด็กใหม่ น่ากลัวน้องเพลไม่ชอบตรงนี้น้องเพลกลัวตรงนี้น้องตัวนี้มันโยกเยกอ่ะไม่ชอบเลย เฮ้ยมันโยกเยกอ่ะทุกคนมันโยกไม่หยุดเลยน้องเพลจะไปยังไง อย่าหมุน ถ้าน้องเพลผ่านตรงนี้ไม่ได้น้องเพลขออนุญาตใช้ item โอ้ย มันโยกเยกอ่ะ เย่ผ่านแล้วแหละไม่ต้องใช้ item ก็ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บค่ะเมื่อกี้ยังร้องอยู่เลยว่าไม่เอาผ่านยาก น้องแมวน่ารักจังเลยอูดอกดอกกิ๊บจังเลย แก้มน้องแดงอ่ะอุ้ยน่ารักจังเลยจะดกจ่าอุ้ยน่ารัก ต่อไปเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อโอ้ได้ด้วย น้องแมวใส่หูกระต่ายน้องแมวใส่หูกระต่ายเอ้ยอะไรอ่ะเพื่อนเอามาจากไหนอ่ะข้างล่างไม่เห็นมีเลย ข้างล่างมีแต่ item สีแดงอ่ะที่มันเป็นสปริงแล้วก็วิ่งเร็วอ่ะ อ้าวตก อ้าวตกแก เอาใหม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้ เอาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้เศร้า ไม่ได้เศร้า ไม่ได้เศร้าแต่ต้องสงบเอาไว้ก่อน ไป อยากรู้ว่าเพื่อนเอาพรมมาจากไหนอะข้างล่างไม่เห็นมีเลย ตรงนี้ที่เราตกไป น้องแมวตัวนี้อีกแล้ว น้องแมวหน้าแบวหน้าแบวมาก หน้าแบวมากเลย เฮ้ยมันสุดแล้วอะทุกคนงั้นก็แสดงว่าข้างหน้าเรา ฮะ ประตูอะไรไม่รู้อู้สุดยอดเลยว้าวเราผ่านแล้วมีสนามเด็กเล่นด้วย อู้ดีจังเลยทุกคนเราผ่านแล้วนะทุกคนก็มีสนามเด็กเล่นคอยเล่นอ๋อตกใจอ๋อเพื่อนคนนั้นนี่แหละที่ผลักเราตกมา นี่นะทุกคนเรามีพรมพิเศษอย่างเพื่อนแล้ว นี่นะทุกคนมันก็มีสนามเด็กเล่นหลายอย่างเอ้ย คืออะไร กระโดดกระโดด ไปหาเพื่อนกันดีกว่า เพื่อนแล้วโอ้โหย เอ้ยเพื่อน ใจเย็น เราแค่จะไปตรงนู้น แบบนี้ แล้วก็ผ่านเอ้ยจมดิน แล้วน้องพอจะไปดูตรงนู้นกันโอ้ยเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ตัวฉันเอง น้องพอจะดูตรงนี้ว่าถ้าเรากระโดดผิดมันจะเป็นยังไง ล่วงจริงด้วย โอ้โหเรื่องแท้ๆเลย เอ๊ะ เอื้อกระดูกหักตาย เฮ้ยสังเกตมีน้องคนนี้ด้วยน่ารักจังเลยอ่ะน้องอะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก ดีจังเลยอ่ะว้าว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  เธอจะน้องเพลินจะลองมาเอาทรงผมใหม่ ทรงผมใหม่อ้าวลบไม่ได้แล้วด้วยโอ้เศร้าจังเลยอ่ะ ไปน้องเพลินจะขึ้นข้างบนแล้ว กลับบ้าน ไปเลยสโลโมชั่นเลยเฮ้ยให้น้องเพลินออกนอก map โอ้ยแบบนี้ก็ดีนะ เพื่อนสู้ๆนะ เพื่อนสู้ๆนะอ่ะ น้องเพลินอยากเกาะขอบอ่ะ มาใช้สิ โอ้โหตกล่วงลงมาสักไกลเลย แต่น้องเพลินว่าตัวนี้หวาดเสียวสุดละน้องเพลินจะลองมาเล่นใหม่อีกที น้องเพลินชอบ ลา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 คราวนี้น้องเพลินเดินไปชิวๆนะครับผมเดินไปชิวๆไม่ต้องกลัวอะไร อ้าว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเอาเฮ้ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้มีหน้าสวยด้วยหน้าสวยแต่ทีเราแกไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวล็อกหน้าจอเลยล็อกหน้าจอแล้วมองไม่เห็น <laughs> โอเคทุกคนวันนี้น้องเพลินก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเพลินจัง channel ด้วยนะคะทุกคนวันนี้น้องเพลินขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ